เทิดพระเกียรติในหลวง จะยากจนข้นแค้นแสนสาหัส จะพรากพัดอยู่แห่งใดไกลสุดแสน จะพิการแสนอนาถสุดขาดแคลน จะแร้นแค้นอยู่หนใดในแผ่นดิน น้ำพระทัยพระองค์ส่งไปถึง เป็นที่พึ่งที่ลูกไทยใฝ่ถวิล ท่านทรงห่วงประชาเรื่องหากิน ทุกสิ่งสิ้นพ่อหลวงทรงห่วงใย ยามนี้ท่านทรงประชวรลูกป่วนปั่น ทุกวี่วันไทยสลดไม่สดใส อยากให้พ่อหายห่วงด้วยเร็วไว ทุกผองไทยใฝ่จงรักและภักดี ขอให้พ่อมีแต่สุขเกษมสันต์ ทุกคืนวันจงไร้ทุกข์มีสุขศรี ปวงประชาขอเดชะพระภูมิ ด้วยภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานรายการ DewDoGamer